สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนลุมพินีนะครับก็วันนี้เรามีกิจกรรมในการที่จะวิ่ง100โลนะครับซึ่งปรากฏว่าทีมแต่ละคนน่าตกใจคือเขาวิ่งกันมาเยอะมากพอสมควรเลยสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับในการวิ่ง100โลครั้งแรกนะครับ สู้ๆครับสู้ๆครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมในนาม กลุ่มอันต้าออเวนะฮะ คืออันต้าตัวประกอบ เราจัดกิจกรรมวิ่งร้อยแรก สวนลุมก็คือเป็นการทำ challenge มอบเสื้อเป็นให้กำลังใจคนที่ต้องการก้าวข้ามจากคำว่า full นะฮะ
ครับ ครับ
เพื่อมาสู่วงการอัลตร้า ใครที่วิ่งทะลุ50 โลขึ้นไปเนี่ย เราจะมอบเสื้อเป็นที่ระลึก นะฮะเสื้อร้อยแรก เพื่อที่ว่าจะดึงพวกเขาออกมาจาก full แล้วเราต้องการ
อืม
ปั้นคนรุ่นใหม่ๆก้าวข้ามคำว่า full ไปให้วงการอัลตร้าเรามันเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่วงการเรามันจำนวนคนเยอะ การแข่งขันมันก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ
อืม
เรามองถึงจุดนี้ แล้ววันหน้าสถิติของเราเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเทียบเท่าอารยะนานาประเทศ
อืมครับ
เนี่ยวันนี้ เป็นสิ่งที่เหลือคาดเดาต้องบอกเหนือคาดเดาฮะ
อืม ครับ
ต้องใช้คำว่าต้องรีบปิดลิงก์เพื่อที่ คนสนใจแบบ มันเป็นงานวิ่งไปแล้ว
เยอะมาก อ๋อครับ
มันไม่ใช่ challenge แล้วมันไม่ใช่กิจกรรมแล้วมันแบบต้องรีบปิดเพราะว่าเรา กลัวรับผิดชอบเรากลัวดูแลเพื่อนไม่ทั่วถึง
ครับผมครับผม
จะเป็นเหตุผล มันเกิดกระแสแบบว่าตื่นตัวของคนที่แบบว่าอยากมาก้าวข้ามระยะนี้แล้ววันนี้คนที่มานะฮะที่ไม่เคยผ่าน100
อืม ครับ
โลไม่เคยอะไรเนี่ย
ครับ
คนที่ต้องการ ใบ cer ใบประกาศเพื่อที่เวลาไปสมัครของ Thailand Ultra Master
ครับ
โดยไม่ต้องลอตโต้นะฮะต้องย้ำเลยว่าโดยไม่ต้องลอตโต้
ครับ อ๋อครับ
กิจกรรมเราเนี่ยทำให้ ทำใบรับรองจากเราเนี่ยคุณสามารถไปสมัครงานวิ่งระดับ Masterpiece ได้เลย
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ของพี่หมุดนี่อันนี้ต้องขอบคุณท่านพี่หมุด
ได้เลยครับ
และสปอนเซอร์หลักของเราจริงๆแล้วเป็น ZIXPAX
อ๋อครับ
พี่ป้อมกับสจุดานะฮะแห่ง ZIXPAX เป็นคนที่ลงทุนเรื่องเสื้อให้เรา
ครับผมครับผม โอเค
จริงๆแล้วผมก็ไม่มีอะไรก็คือควักกันเองหมดเป็นของงานฟรีนะฮะ
ครับผม
เป็นงานฟรีวิ่งฟรีอะไรฟรี
ครับผม
ทุกคนที่มาในวันนี้เราก็จะมี ทุกคนอ่ะได้คนที่ลงเสื้อรับเสื้อไม่ทันเราก็มีของติดไม้ติดมือให้กับเป็นน้ำใจเป็นน้ำใจฮะเป็นน้ำใจ
โอ้โฮเยี่ยมมากเลยครับ โอเคครับโอเคครับเยี่ยมมากเลย
เห็นทุกคนมาแล้วก็ดีใจ
ครับผมครับผมเราไปติดตามกันครับว่าเป็นไงบ้างขอบคุณมากพี่วีมากนะครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม ครับผมครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม น้ำแข็ง
อ้าวนึกว่าวิ่ง
อันนี้ก็คือทีมอันต้านะครับ ที่จะวิ่ง100 โลกัน สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คือทีมอันต้า100 โลทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยที่จะวิ่งกันวันนี้นะครับ ซึ่งตลอดทั้งวันก็ สามารถวิ่งได้ทุกที่นะครับ แล้วก็จะมาจบกันที่สวนลุมพินี สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โตโต้สวนรถไฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
หมึกย่างเมื่อก่อนผมทำ
สวัสดีครับ
นี่เทพี่ก้อง
อ๋อ
นี่ก็แอดมิน อันต้าออเวนี่
นี่แหละครับ
สองคนนี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหระดับ นี่คือตัวความหวังทีมชาติไทยทั้งนั้นเลย
อ๋อสวัสดีครับคนนี้ได้ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
โตโต้ฮะ
โตโต้ครับ
โตโต้นะครับอ๋อสวัสดีครับ
ถามว่าวิ่ง 100 โลเขตไหนถามหน่อย
<laughs>
ไม่มี
แล้วคนนี้เทพพี่ก้องนะครับ
คนนี้คือไอดอลของคนทั้งประเทศฮะ
โอ้ไม่ใช่พี่อย่าพูดอย่างนั้น
อ๋อ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
กล้องครับพี่สวัสดี
อ๋อสวัสดีครับผมโอเคครับ นะครับ สวัสดีนะครับ
ดีเจอกันสมัยนิยมมาก
แนะนำตัวหน่อยครับ
เบครับ
จะฝาก
เอนะครับ
เบ
พี่ป้อม
เบนะครับอ๋อสวัสดีครับผมโอเคครับ
โอ้ดูทรงผมนี่ ทรงผมดูทรงผมก่อน
<laughs> ขออนุญาตครับ
100 โลครับ
โอ้ ทรงผมสุดยอดมากเลย <laughs> ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมยังไม่เคยลอยเลยนะครับ
โอ้ยผมอะไรขนาดนี้นี่ ผมบอกเลย100เลย
อ๋อ
100K
สุดยอดสุดยอดจริงเลย เราเริ่มออกวิ่งนะครับ ไปตาม ถนนรอบสวนลุมนะครับ ระยะทาง รอบหนึ่งประมาณ 2.5 กิโลเมตร 2 รอบก็จะได้ประมาณ 5 กิโล บรรยากาศตอนเช้าก็ ค่อนข้างสบายๆนะครับ เดี๋ยวประมาณ 6:30 ก็นัดรวมตัวกันเพื่อที่จะถ่ายรูป แล้วก็ จะออกไปแยกย้ายวิ่งกันต่อ
ไหนเอ่ยมายัง
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ให้นักวิ่งนะครับมาลงทะเบียนกันนะครับก็มี บริการนะฮะ อาหารผลไม้นะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างเนี่ยโหมีมาม่านะครับ
ไก่ค่ะ
มีกล้วยหอมนะครับ
ไข่ค่ะ
โอ้มีไข่ด้วย
เพราะมันมีแบบว่า
และนี่อะไรครับ
มันค่ะ
อันนี้มีมันด้วยโอ้โห
ขนมปังมีหมู
โอ้มีขนมปังด้วยนะครับ
ร้อยไมล์กล้วยไม่ธรรมดานะคะอันนี้กล้วยใหญ่ด้วยนะคะกล้วยจากใครคะกล้วยจากน้องเจษกับน้องไผ่
<laughs>
คุณไม่ต้องคุณไม่ผมแจ็คไว้ให้คุณอยู่ คุณเอาแค่ถ้าคุณไหวผม
พี่เซ็นให้
โหคนนี้น้องคนนี้เขาขาแรง
ไม่คุณจอยนะผมรู้อยู่แล้วว่าคุณมีความสามารถที่จะไป100 ไมล์คุณไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะ ไม่ธรรมดานี่เป็นยังไง
นี่แมวอยากได้สับ12
เออเอา32ก็32นั่นแหละเราไม่
32
สับ12 ชั่วโมง อันนี้คืออะไรคะ ใส่ไว้
เดี๋ยวช่างภาพ
จะได้
ช่างภาพจะได้เห็นจะได้ถ่ายครับ
อ๋อ
ครับจะได้ยิงทีแบบ7 รูปครับ
เหรอฮะ ผมต้องใส่ด้วยไหม
ได้ครับได้ครับ
มาครับมาครับมาครับ อันนี้ก็จะเป็นห่วงนะครับ ไว้ใส่ให้เราแบบ
wristband ครับ
เป็น wristband นะครับอ๋อ
เรียกมันสวยๆหน่อยครับ ได้ไหมฮะ
ได้ฮะได้อยู่ได้อยู่พี่รัดเข้าไปเลย
มันยังไม่มีทางใส่
นี่คือทีมสวนรถไฟนะครับ ที่มาวิ่งอันต้า100นะครับ กับ อันต้า100ไมล์นะครับ ขออนุญาตสวัสดีแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อเบียร์ครับ เอครับ
ได้ค่ะ
อุ๋ยครับครับผมนี่ก็จะเป็นทีมอันต้านะครับ ที่วันนี้เข้ามาวิ่งกับเราเหมือนกันนะครับ
โอ้ผมไม่ได้ไงผม10 โลไม่รอดเลย
เอาอาจารย์ก่อน
ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมจะได้100 โลบ้างต่อไปนะ
นี่100 โลพี่วีเนี่ยพี่วีอ่ะพี่วี
ไหน100 โลบ้างเนี่ย
เสื้อนี้เนี่ย
ของผมมา100 โลน้ำหนัก100 โล วิ่งยังไม่ได้
โทษครับ
ดีครับดีครับเอาเลยครับ ก็วิ่งให้สนุกก็ดูแลเพื่อนๆด้วยครับโอเค
อาจารย์ครับ
พี่วี
เดี๋ยวพวกเรามาถ่ายภาพข้างหลังอาจารย์ให้เกียรติพวกเรา
มา
ตรงนี้ด้วยเนี่ย
แต่ด้านนี้แต่ด้านนี้
มา
เราเริ่มออกวิ่งนะครับ จากที่วิ่งเมื่อกี้ประมาณ 10 กิโลนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งไปส่งอาจารย์ชัชชาติ อีกประมาณสัก 2-3 โลมั้งครับ
โอเค
นี่เราอยู่กับน้องจี๊ดเราอยู่กับน้องจี๊ดนะครับนี่ทีมผู้ว่านะครับ
บางขุนเทียน ก็คงลงนี่คงลงเลนหน่อย กล้องไหนพี่ ปัญหาหลักตอนนี้ของสวนสาธารณะคือน้ำนะ เราเคยสงสัยไหมว่าน้ำในสวนลุมมาไหน เพราะมันไม่ต่อกับน้ำข้างนอกหรือว่าหน้าแล้งทำไงแล้วสวนลุมมีต่อกับบ่อบำบัดต้องมี เอาน้ำที่เสียบำบัดแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งส่งไป
<laughs> ดูดิวันนี้เราเจอใครอีกเนี่ยโอ้โห เจอขาแรงเจอขาแรง
แรงอะไรด้วยเจ็บมากเลยอ่ะ
มาคนเดียวเหรอเอามาสองคน
มาสองคน
อนุบาลมีน้อย อ๋อ
โอ้ยให้กำลังใจพี่เป้วันนี้100 โล
ไม่น่าถึงละเต็มที่สัก80ก็
โอ้ยโห80ก็สุดยอด
ไปด้วยนะคะ
เออ
เป็นการช่วยหนูทางอ้อม
โอ้ยพี่เตยสุดยอด
กี่รอบแล้วเนี่ยกี่โลแล้วเนี่ย
เออเพิ่ง7 โลครึ่งค่ะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยว
ได้
แยกตัวก่อน
ค่ะพี่สวัสดีค่ะโชคดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคจ้าสวัสดีจ้าโชคดีครับโชคดีครับ เรากลับ มาวิ่งที่สวนเบญจกิตินะครับตอนนี้ก็ประมาณ12โลละ เรากำลังมุ่งหน้าไปสนามราชมังคลากีฬาสถาน ระยะทางก็อีกประมาณ12กิโล ตอนนี้เราวิ่งมาได้ ระยะทาง13กิโลเมตรแล้วนะครับ ออกจากที่บริเวณสวนลุมพินี มาสวน ป่าเบญจกิติ แล้วตอนนี้ก็ วิ่งเข้ามาที่ ถนนพระราม 4เรากำลังตรงไปทางทองหล่อ อากาศตอนนี้ก็ กำลังเย็นสบายไม่ร้อนนะครับ เรามาถึง สวน เบญจสิรินะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็คือห้างเอ็มโพเรียม ซ้ายมือก็ห้างเอ็มควอเทียร์ ก็จะเห็นว่ามีนักวิ่งมา ออกกำลังกายกันเยอะแยะเลย เราก็จะเดิน สลับวิ่งกันนะครับ โอเคครับไปต่อครับ เราผ่านระยะที่18กิโลเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้เราผ่านพระโขนงแล้ว ข้างหน้าเรานี่ก็คือ ทางด่วน ที่จะ ไปเส้นเลียบด่วน ตอนนี้เป็นก็ระยะทาง 19 กิโลเมตรแล้วนะครับ เรามาถึงที่เรือนไทย ของ ต้องถอดรองเท้าไหมครับ อ๋อครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่บริเวณวัดมหาบุตรนะครับ ย่านาค ตอนนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแวะมาไหว้ กราบย่านาคได้ที่บริเวณจุดนี้นะครับ เราออกจากถนนอ่อนนุชนะครับ แล้วก็ลัดเข้า ถนน เล็กๆข้างคลอง นะครับ เพื่อจะไปทะลุที่บริเวณคลองพระโขนง เพื่อจะเลี้ยวขวาออกไปทาง สนามราชมังคลากีฬาสถาน ตอนนี้เราได้ระยะทางประมาณ 23 กิโลเศษแล้วนะครับ ก็เป็นถนน แคบๆนะครับ เลียบไปตามคลอง ซึ่ง ก็ถือว่าโอเค แต่ว่า <laughs> ก็ น้ำในคลองก็ ไม่ค่อยจะใสเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ประมาณ 24 กิโลเมตรแล้วนะครับ เราก็ไปเราเรื่อยๆแล้วกันครับ แค่ไหนก็นั่นนั้น เรากลับจากถนนอ่อนนุชนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ถนนพระราม 4กำลังจะวิ่งผ่านอาคารมาลีนนท์ ตอนนี้เราได้ระยะทางประมาณ 30 กิโลเศษ ดีได้เติมพลังเมื่อกี้ที่ ร้านเซเว่น ให้หน่อย ค่อยๆชั่ว สู้ต่อครับสู้ต่อ เราจะไปถึงที่สวนลุมมันน่าจะประมาณสัก เกือบ40 โล ก็ ไปวิ่งรอบสวนลุมอีกนิดหน่อย ก็ได้ประมาณ40แล้วก็พักกินข้าว รอบบ่ายค่อยลุยกันต่อ รอบบ่ายได้แค่ไหนค่อยว่ากันครับ เรามาถึงอาคารมาลีนนท์แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ระยะทางประมาณ 32 กิโล เราแวะ ทานน้ำแป๊บหนึ่ง ได้ประมาณ32 กิโลเมตรละ สวัสดีค่ะ โอ้ แวะทานน้ำ แวะกินน้ำที่อาคารมาลีนนท์แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็ ออกเดินทางต่อนะครับ ปลายทางสวนลุม ประมาณ 4 กิโลเศษๆนะครับ วันนี้เรามาเจอ หัวหน้ามิวนะครับนี่
สวัสดีครับ
หัวหน้าทีมคอสนาง12นะครับหัวหน้ากลุ่มเก่าของเราเอง วันนี้วิ่งได้กี่โลแล้วครับมิว
ตอนนี้ 83 แล้วครับ
เชียร์จะไปสุดยอดอย่างเงี้ยเมื่อเช้าวิ่งมาจากไหน
เริ่มจากสวนลุมครับแล้วก็
ครับ
วิ่งไป พระโขนง
อืม
แล้วก็วิ่งเส้นสุขุมวิท
อ่าฮะ
BTS อะครับวิ่งเส้น
ครับ
BTS เลยตรงยาวยันเสาชิงช้า
ครับ โอ้โห
ครับ แล้วก็ไปวัดพระแก้ว
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าปากคลองตลาดครับ เข้าเยาวราช เข้าเจริญกรุง
โอ้
ข้ามสะพานกรุงเทพแล้วไปตลาดพลูวิ่งเส้นจรัญครับ
สุดยอด
แล้วก็ไปไหนอนุสาวรีย์
โอ้โห
แล้วเข้าดินแดงครับ เข้าประตูน้ำแล้วก็มาสวนลุม
My God ออกวิ่งแต่กี่โมงเนี่ย
ประมาณทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งของเมื่อวาน
ฮะ ทุ่มหนึ่งของเมื่อวานเหรอ
ใช่ครับ ทุ่มหนึ่งของเมื่อวาน
เชี่ยสุดยอดแข็งแรงมากแข็งแรงมาก
ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ยจบแล้วจบร้อยอยู่แล้วสบายสบาย
จบครับอีก
อ่า
17 โลจบครับยังไงก็จบ
แต่พี่อะไม่น่าจบ ไม่ <laughs> เป็นไรพี่เอาแค่ได้พอได้เท่าไหร่
<laughs> ครับ ไปด้วยกันอีก17 โลยังไงก็จบครับ
50-60ยังไงดีพี่ก็โอเค
ไปด้วยกันสนุกสนุกครับวิ่งสนุกสนุกตากแดดกำลังหุ้ยแดดกำลังเยอะ
กำลังดีเลยกำลังดีเลยโอเคโอเคได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับมิว
กำลังดีครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ย้อนกลับมาที่สวนลุมอีกรอบนึงนะครับ
ย้อนกลับมาสวนลุมแล้วเดี๋ยววิ่งรอบสวนลุมอีกครับประมาณสัก 3-4 รอบครับ
อ่า
ก็จะได้100 โลพอดีครับ
โอ้โหของมิวได้100ของพี่ยังไม่ถึง <laughs> ของพี่เพิ่งแค่36
<laughs>
กิโลเอง
วิ่งด้วยกันครับเดี๋ยวก็ถึง100
อ่า ไม่น่าไหวไม่น่าไหว
สนุกสนุกครับอย่าคิดว่ามันเป็น100 โลครับคิดว่ามาวิ่งเล่นเดี๋ยวก็ถึง
<laughs> ลองดูครับลองดูกันดูได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ
ครับยินดีนะครับมาวิ่งกันเยอะๆนะครับสนุกสนุกครับ
โอเคครับผม
ว่าไง
<laughs> เพิ่งได้แค่36 กิโลเอง
เลยครับพี่เยา50อีก 14K พี่
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพยายามกันขอกินน้ำหน่อย นี่เราก็มาเจอทีม
ศิลาเลิกครับ
ศิลาฤกษ์นะครับโอ้
ศิลาเลิก
ได้กิโลแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้นะครับผมเหลืออีก18 โลครบ100ครับ
โอ้โห แล้วน้องอีกคนแล้วครับ
อะไรนะครับ
เหลือกิโลครับเนี่ย
อ๋อผมมาลากน้องให้จบครับ
โอ้
เรามีพันธสัญญากันไว้ครับ ถ้าไม่จบมันโดนครับ
โอ้ สุดยอดเลย
ไม่แต่ลากเมตรเนี้ยไม่จบเลย
<laughs> เก่งมากแข็งแรงจริง โอ้ สู้ๆครับสู้ๆสบายอยู่แล้ว เรามีเห็นว่ามี item พิเศษด้วยเหรอฮะ
มี item พิเศษครับนี่ครับ
คืออะไรครับ โอ้โห
แว่นตาเร่งพลังครับ
แว่นพลังครับ
โอ้
จริงๆคนจบเขาใหญ่ร้อยถึงจะได้ก่อนนะพี่
ใช่ครับ แต่นี่เขามอบให้ผมนะครับ
อันนี้เขามอบพลังมาก่อน
สุดยอด
มอบพลังให้ผมเลย
โอเคครับ ขอให้จบนะครับ ขอให้สำเร็จ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม ผ่านระยะ 40 กิโลเมตรมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะพักกินข้าวกัน เราออกวิ่งมาตั้งแต่ตี 5 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง 6 ชั่วโมงกว่า แล้วตอนนี้เราได้ประมาณ 40 โลละไปพักกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสู้กันใหม่ ภาคบ่ายเรากลับมาเริ่มวิ่งนะครับ ก็ เปลี่ยนเสื้อผ้า ซักแห้ง ก็โอเค ร่างกายโอเคฟื้นตัวขึ้นมาหน่อย ลุยต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 41 โลแล้ว เรายังคงอยู่ในสวนลุมนะครับ ซึ่ง ตอนแรกตั้งใจว่า 80 โล ตอนนี้ 50 โล 50 โลกัน ตอนนี้ก็ 47 กิโลแล้วนะครับ เอาแค่ระยะ 50 กิโลก็พอละ ไม่ไหวครับ เพราะว่า เหลืออีก 3 กิโล ตอนนี้ถ้าวิ่งต่อรับรองตะคริวถามหาแน่ๆ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาแค่ 50 กิโลก็ได้ ถือว่า สอบผ่านครึ่งหนึ่ง <laughs> กลัวจบแบบไม่เจ็บครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ กลัวจบ แต่เจ็บ เพราะฉะนั้นขออนุญาตจบก่อนดีกว่า ไว้คราวหน้าก็ต้องฝึกฝนมาใหม่ครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าการลงอันต้าเนี่ยถ้าไม่พร้อมนะครับ ผมว่ายากที่จะผ่านนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสภาพด้วยสภาพอากาศ อะไรหลายๆอย่างเอง ร่างกายเอง ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอก็ค่อนข้างจบยาก และด้วยอายุของเรานะครับ เกือบ 55 แล้วอะ มันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งนะ <sighs> เหลืออีก 3 กิโลก็สู้ๆหน่อยแล้วกันนะครับ ใช้เดินเอา เรียบร้อยแล้วนะครับ เราวิ่งได้แค่ 50 กิโล เราไม่ได้เสื้อ แต่เราได้ผ้าบัฟแทนนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ต้องขอบคุณพี่วีนะครับ โอ้
พี่หมดด้วยครับผม
สวัสดีครับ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 
นี่แหละ THAILANDULTRAMASTER ของแท้
จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การวิ่งวันนี้สวนลุมร้อยนะครับ แต่ว่าก็เราวิ่งได้แค่ครึ่งทางนะครับ คือ 50 กิโล เพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกคือสภาพร่างกายไม่พร้อมเต็มที่ 100% แล้วก็ด้วยอากาศที่ร้อน ซึ่งเราไม่ได้เตรียมตัวมาป้องกันเท่าไหร่แว่นก็ไม่มี นะครับ ถุงปลอกแขนก็ไม่มี ซึ่ง ค่อนข้างจะร้อนพอสมควรเลย แต่ก็โอเคครับ ก็ถือว่าจบแบบไม่เจ็บ ประคองตัวไปก่อนนะครับ เพราะว่า <laughs> ยังมี challenge 100 วัน 1,000 โลอยู่นะครับ ก็ติดตามได้นะครับ อาทิตย์หน้าจะไปที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามมาได้ต่อไปนะครับ